สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งคะสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าสอง เราจะเรียนกันในหน่วยนะคะรู้จักสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่มีการเจริญเติบโตต้องการอาหารเพื่อการดำรงชีวิตนะคะเช่นคนพืชสัตว์ สิ่งมีชีวิตไม่มีการเจริญเติบโตไม่ต้องการอาหารก็เช่นน้ำดินหิน ในรูปภาพเขาบอกให้เด็กๆเนี่ย สนทนาจากภาพก่อนแล้วขีดทับภาพสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ที่รู้จักหรือเคยพบเห็น ถ้ามีเพิ่มเติมก็เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้นะคะ ในรูปภาพแรกสิ่งมีชีวิตก่อนนะคะ อ่ามันจะมีอะไรบ้างเอ่ย ต้นไม้ คน มีนก ใช่ไหมคะ ก็เรียกว่าพวกนี้เป็นสัตว์ทั้งนั้นเลย จะมีต้นไม้คนและก็สัตว์ใช่ไหมคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตก็จะเป็นดินเป็นหินเป็นน้ำอ่า เมื่อเด็กๆรู้จักแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องขีดทับภาพสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตที่รู้จักหรือว่าเคยพบเห็นก่อน เราต้องมาดูก่อนว่าเด็กๆรู้จักอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆรู้จักต้นไม้ก็ขีดทับต้นไม้ไปเลย มีนกก็ขีดทับนก รู้จักอะไรอีกคะ คน สุนัขแมวเป็ดไก่รู้จักไหมคะถ้ารู้จักก็ขีดทับลงไป ต่อไปนะคะสิ่งไม่มีชีวิตรู้จักอะไรบ้างเอ่ยมีพระอาทิตย์ มีดินมีหินแล้วก็มีน้ำรู้จักหมดเลยใช่ไหมคะอ่าถ้ารู้จักหมดเลยก็ขีดทับลงไปเลยค่ะ ขีดทับไปตามรูปเลยนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ ค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานในหน้าที่สองเสร็จแล้วเราก็มาต่อในหน้าที่สามนะคะ ค้นหาสิ่งมีชีวิต อ่าฟังคำปริศนาคำทายก่อนจากคุณครูนะคะ พร้อมบอกชื่อและชี้ภาพคำตอบแล้วระบายสี อ่าฉันมีชีวิต มีลมหายใจ สองขาเดินได้ ไปในทุกที่ ตัวฉันนี่คือ คืออะไรคะลูก ในรูปภาพมีอยู่สามอย่าง เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน อ่า ในรูปภาพจะมีภาพคน มีสัตว์แล้วก็มีต้นไม้ ในคำปริศนาเนี่ย เด็กๆคิดว่าเขากล่าวถึงใครคะ ฉันมีชีวิต มีลมหายใจ สองขาเดินได้ ไปไหนทุกที่ ตัวฉันนี่คือ อ่า เด็กๆตอบได้ไหมคะ คนนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า มีชีวิต มีลมหายใจ สองขาเดินได้ อ่า ก็คือคนนั่นเอง เด็กๆรู้คำตอบแล้ว เด็กๆก็ระบายสีภาพลงไปในรูปภาพคนให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่า ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ
English for Alpha Kids Book one.
Letter W, page twenty-nine. Listen, repeat, and read the words.
Well, worm, window.
ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนแบบฝึกหัดอัลฟาคิดขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ตัว ดับเบิลยู นะคะ ลากเส้นตามตัวอักษรและเขียนตามรอยปะ นี่เลยค่ะ ตามเลย ดับเบิลยู ตัวใหญ่พิมพ์เล็กก็คล้ายๆกันนะคะ แบบนี้ค่ะ เด็กๆคัดให้ครบทุกตัวเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเรามาฟังผู้ตามและอ่านคำศัพท์ไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ Whale Whale แปลว่าปลาวาฬนะคะ Worm Worm แปลว่าหนอน Window Window แปลว่าหน้าต่างค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปฟังลิงก์คำศัพท์พร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับใบงานศิลปะสร้างสรรค์ของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานที่เป็นรูปภาพนกขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะฉีกปะรูปภาพนกนะคะ อ่า นกเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ คุณครูยกตัวอย่างคือนกขึ้นมานะคะ ลูกสิ่งมีชีวิตก็มีหลายอย่างเลย มีทั้งคนทั้งสัตว์และก็พืชนะคะ วันนี้เราจะมาฉีกปะนกกัน ก็ให้เด็กๆเตรียมกระดาษสีที่คุณครูเตรียมไว้ให้ ออกมานะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องฉีกเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ก่อน อ่า จากนั้นก็ฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆเลย ทากาวลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะแห้งซะก่อน เด็กๆก็ติดไปเลยค่ะ อันนี้คุณครูก็ติดเป็นตัวอย่างมาบ้างแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ติดลงไปในรูปภาพที่เป็นกระดาษสีขาวๆ อ่า ติดลงไปเลย เด็กๆอาจจะระบายสีเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนขาของนก เท้าของนก ปากนก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หางนก สามารถใช้สีเทียนระบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ก็จะเป็นรูปภาพนกที่สมบูรณ์แล้วนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ